จากนั้นเลื่อนไปนะครับ แล้วก็เลือกลิงก์ที่จะสมัครได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แค่ในยามมีภัยไม่โทษกัน
สวัสดีครับ
ไม่โทษใคร แล้วไปด้วยกันเพราะประเทศไทยต้องการทุกคน
วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอป เล่นฟรีครับผม ไม่ต้องลงทุน
การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
ก็
คืออีกแนวทางที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้
ไม่ว่าจะเป็นการใช้อย่างประหยัด คือใช้เท่าที่จำเป็น
โดยไม่ต้องลงทุน
การนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่นกระดาษ
นะครับแค่
ถุงพลาสติก
ดาวน์โหลดแอป
การใช้สิ่งอื่นๆทดแทน เช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี และการดูแลซ่อมแซมที่ช่วยยืดอายุการใช้งานสิ่งต่างๆเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานๆและคุ้มค่ามากที่สุด
ได้คลิปนะครับ หรือ ที่แอป Play Store นะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นเราก็ มาด
รักูโลก ร่วมพิทักษ์ รักสิ่งแวดล้อม
เราจะได้รับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
ค่าเหนื่อยหรือว่า ค่าเน็ต
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยัน
ของเรายังไงนะครับผม ให้เราไปกด
การเตรียมวัคซีนโควิด
ดูตรง
สิบเก้า ของไทยไม่ล่าช้า
ที่เหรียญก่อนนะครับผม
ทุกอย่างอยู่ในกรอบแผนหลักที่วางไว้
โอเคครับตรงนี้ก็จะบอกนะครับผม
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน
ว่า
โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ถอนขั้นต่ำเนี่ย อยู่ที่สิบล้านเหรียญนะครับ
ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
โดย
สองพันสิบเก้า แนะนำข้อปฏิบัติช่วงตรุษจีน โดยอาจจัดไหว้และให้อั่งเปาแบบออนไลน์
เราจะเอา
ลดความเสี่ยงและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
เราจะเข้าทาง PayPal ก็ได้นะครับ
สบครายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้แปดร้อยเก้ารายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
เราจะเคลมทาง PayPal ก็ได้ หรือเราจะ
ขณะที่สำรวจความคิดเห็นต่อการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโค
เอา
วิด สิบเก้าเป็นผลดีสำหรับพื้นที่ที่มีการระบาดจำนวนมาก
Gift Card จาก Amazon นะครับผม เรา ลองกดดูนะครับผม
แต่ส่วนใหญ่เรียนผ่านโทรศัพท์มือถือ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ถ้าเรา จะถอนก็ เราก็
เผยพร้อมนำบทเรียนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด
เรากด ที่ตะกี้นะครับผมก็
สิบเก้า รอบแรก มาปรับใช้เพื่อรักษาสมดุลด้านเศรษฐกิจ
เขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเผย สถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันส่งสัญญาณดีขึ้น
ยังไงขอโทษด้วยนะครับ
สะท้อนให้เห็นว่า
เน็ตมัน
เศรษฐกิจไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดแล้ว
อืดนะครับผม
พร้อมยืนยันเงินคงคลังอยู่ในระดับที่เพียงพอ และพร้อมสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในระยะต่อไป นายธานีแสงรัตน์ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศยืนยัน
โอ้ยทำไมมันอืดอย่างนี้
ไม่มีธุรกิจคนไทยในเมียนมาได้รับผลกระทบจากเหตุสถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมา
เพราะว่าเน็ตทรู นะครับตอนนี้เนี่ย โอ้ย
นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
ยิ่งแย่นะครับผม
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ไม่ใช่ว่ายิ่งดี
ยืนยันสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมา
ยิ่งแย่มากมากเลยครับ
ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจระหว่างไทยกับเมียนมา
ไม่รู้ว่าจะใช้ซิมอะไร
จนนึกตึกใจ ดูเธอช้ำชอกเพียงใดเหมือนห่วงกันให้เจ็บอา เธอคงเสียชนในคนเมตตารักษา
แห่งชาติระบุขณะนี้มีการออกหมายเรียกเจ้าของร้านค้าและตัวกลางผู้รวบรวมสิทธิ์ที่ร่วมกันทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ก็ เราก็กดนะครับ คือการเล่นเนี่ยเขาจะ ให้เรา สิบครั้งนะครับผม
มาดำเนินคดีเพิ่มเติม สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงจับเครือข่ายพนันออนไลน์ใหญ่ของเสี่ยโป้พบมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องถึงหกเว็บไซต์ในจำนวนนี้มีสองเว็บไซต์ที่มีเงินหมุนเวียนกว่าหนึ่งพัน
ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับใต้ใต้ ตรงนี้ มันจะเป็น เวลาบอก เรา กี่นาทีเราจะได้
ล้านบาท
สปินนะครับผม
ปิดท้ายกันที่กระทรวงการคลังพร้อมโอนวงเงินสิทธิ์ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเราชนะพรุ่งนี้
โอเคนะครับ หรือไม่ก็เมื่อครบสิบ free spin นี้ เราก็แค่กดดูโฆษณาครับ
จบข่าว ยุทธพรบานเย็นอ่านรับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ
เออโทษนะครับ เราไปดู ตรงที่ ที่มี ภาพ เงินนะครับเหรียญนะครับผม เงินเหรียญดอลลาร์นะครับผมให้กดดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะบอกว่า เราจะต้องถอนได้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ตรงนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเนี่ยผมว่า เข้าใจแน่นอนนะครับผม ผมมั่นใจว่าจ่ายนะครับ แต่ว่าในส่วนของ
อยากให้คนไทยทุกคน
เงินเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับผม
เพราะคนไทยทุกคน
โอเคครับ
มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ
ไปดูครับ การเล่น วัน นี้ผมเล่นแค่ได้สองวันเองนะครับผมผมได้ละล้านกว่าเหรียญแล้วครับผม
ฟังรายการ สุขภาพดีวิถีไทย สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
แล้วก็ในการเล่น
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ครั้งเนี้ย
และเอเอ็ม
เขาก็จะให้ตัวจิ๊กซอว์นะครับตรงนี้ครับตัวจิ๊กซอว์นี้ก็เมื่อครบภาพนะครับ
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเฮิรตซ์
ก็จะเป็นเกมใหม่นะครับผม หรือไม่ก็กดดูโฆษณาได้นะครับแต่ว่าผมข้ามนะครับ
ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด
Scatter ตัวนี้ครับผมถ้ามัน สามตัวก็ได้โบนัสนะครับ โอ้ big win ครับผม
พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป
เอาเป็นว่า เพื่อนๆสนใจก็ สมัครได้ทาง Play Store หรือว่า ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ สังเกตดูนะครับ free spin ตอนนี้มันหมดแล้ว ถ้าเราจะ อยากจะได้ เราก็กด ดูโฆษณาครับผม โอ้ย โฆษณาโทษทีครับโฆษณา เน็ตผมมันอืดนะครับผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆคนไหนก็ อ่าสนใจก็สมัครได้เลยนะครับผมทาง Play Store หรือว่า ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ